สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดป้ายปริศนาโผล่สามจุดกลางเมืองระยองภาพแชร์ว่อนเน็ตบิ๊กตู่จ่อลงพื้นที่บ่ายนี้เมื่อเวลา แปดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาในโลกโซเชียลมีการแชร์ต่อภาพป้ายปริศนาติดบริเวณสะพานลอยทั่วเมืองระยอง สาม จุดปรากฏข้อความเชิงเสียดสีจึงเดินทางไปตรวจสอบโดยจุดแรกติดอยู่บนสะพานลอยหน้าโรงพยาบาลระยองตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองเป็นแผ่นป้ายสีขาวปรากฏข้อความปิดตลาดสดเปิดซุปเปอร์มาร์เก็ตคนไปรวมตัวกันที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตป้องกันโรคเหรอใช้อะไรคิดต่อมาจุดที่สองที่สะพานลอยหน้าสนามกีฬากลางจังหวัดระยองตำบลเนินพระอำเภอเมืองเป็นป้ายผ้าสีขาวมีข้อความว่าโควิดชี้เป้าให้แล้วท่านผู้ว่าหาบ่อนเจอหรือยังส่วนจุดที่สามพบที่แยกเกาะกรอยตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองมีข้อความว่าหาบ่อนเจอไหมถ้าไม่เจอให้เปิด Google Map ซึ่งอย่างไรก็ตามในวันนี้มีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาที่จังหวัดระยองขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ